ก็มาถูบันไดกันต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่งครับผม ปัดกวาดเช็ดถู โอกาส ก็งานทุกงานนะครับที่โคกหนองนาลุงพลป้าแตนนะครับผมนะเรายูทูบเบอร์ของเราก็ช่วยนะครับ ช่วยงานกันทำความสะอาดพื้นที่นะครับ ช่วยเหลือเท่าที่ตัวเองมีความสามารถนะครับในด้านต่างๆนะครับเนาะใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันนะครับ ดูแลองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับกับตัวเราเองนะครับนะองค์พ่อปู่เพิ่นก็จะบันดาลโชคลาภว่านะครับ สิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็ขอให้สำเร็จผลนะครับนะหน้าที่การงานก็นะได้ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะได้คอนเทนต์นะครับด้วยนะครับนะจากการประกอบอาชีพสุจริตของพวกเรานะครับเนาะเดี๋ยวผมไปเอาอันนี้ไปล้างน้ำนะครับ เดี๋ยวมาถูกันต่อนะครับมาลุยกันต่อนะครับ บันไดที่3แล้วนะครับ บันไดที่3แล้ว3ถูกป่ะบันไดที่3แล้ว เดี๋ยวไปล้างใหม่ครับทรายเต็มเลยนะครับ ต้องล้างไปด้วยทำไปด้วยครับทรายเยอะมาก บันไดที่4ครับผม บันไดที่4นะครับเสร็จนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วภารกิจผู้กล้านะครับ ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชครับ ฝากช่องอดิศรแฟมิลี่ นุกกี้แฟมิลี่บ่าวซ้อนสตอรี่กันด้วยนะครับ ฝาก TP Coffee TP โกโก้แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชด้วย 092 794 7526 ครับผม ภารกิจเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาของไปเก็บครับไปหาอัปเดตในจุดต่อไป
เจอกันใหม่ในคลิปนะฮะ ขอบคุณนะครับ
เสร็จภารกิจของเรานะครับ ช่วยกันคนละไม้ละมืองานก็เสร็จนะครับนะ ดูพี่เสือดูแลดาวเรืองทุกวันทุกวันนะฮะ แบบว่า งานนี้ สวยงาม อู้เพิ่งสังเกตเห็นว่ามีทองอุไรมาด้วยนะครับ
นี่เราปลูกสองคนนะเนี่ย
โอ้จริงเหรอ ปลูกสองคน นี่
นี่ตรงนี้นะ
ใช่ทองอุไร
ทองอุไร
ไม่ใช่ทองอื่น
เฉพาะฝั่งนี้เราปลูกสองคนกับแม่ออฟ
อ่า
ไม่ใช่ฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นไม่รู้ใคร
ปลูกอีกพี่ปลูกอีกอยากฝั่งนี้ด้วยนะ
ฝั่งโน้นมีหลายต้นอยู่
นี่
เขาปลูกกันสองคนมาแล้ว มาเร็ว
นี่ฝั่งนี้เฉพาะฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ
ไม่ตูทางฝั่งโน้น
โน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 
ไม่ได้ปลูกเนาะ
ฝั่งโน้นไม่ได้ปลูกไม่รู้ใครปลูกฝั่งกระโน้น
ก็ทองอุไรเนี่ยคือมันสวยแล้วก็
ดูแลง่าย
ดูแลง่ายสำคัญที่สุดถ้าต้นสูงให้ตัด แล้วก็มันจะขึ้นใหม่ครับ
ก็แตกมาเรื่อยๆตัดทุกเดือนเลยมั้ง
แตกใหม่เรื่อยๆ อย่าให้ต้นสูง ใช่อยู่
ตัดบ่อยมากเพราะว่า
เป็นต้นไม้
แป๊บเดียวมันก็ แตกกิ่งแป๊บเดียวก็แตกกิ่ง
ใช่
พุทธาบ่อนี่นะ
เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายและดูแลรักษาง่ายมาก FC นะ แค่รดน้ำเท่านั้นเอง FC
ตอนนี้ดีกว่า
ทองอุไร
เดี๋ยวฝน
บ้านใครที่แบบว่าอยากมีต้นไม้ประดับแต่ไม่มีเวลาดูแลนะครับนะ ทองอุไรนะครับนะ
เพราะว่าตอนเย็นเผื่อเราไป
เป็นต้นไม้ยืนต้นด้วยนะครับนะ
อ๋อมันขึ้นแค่นั้นใช่ไหม
ก็ มีหน้าที่ดูแลแค่รดน้ำต้นไม้แล้วก็ตัดกิ่งอย่าให้สูงมากครับ
ตาม
ถ้าสูงมาก
ก็เป่า
เขาจะขึ้นสูงไปเรื่อยๆครับ เป็นเหมือนต้นไม้ยืนต้นนะครับ
เสือเมื่อวานนี้ลุงแซวอะไรอ่ะ
แม่ผมไปเอาคลิปนั้นก่อน
นะ
เสือ
เออ
เมื่อวานนี้ลุงแซวอะไร ลุงบอกว่าฝนตกแล้วรถอยู่นั่นแหละ
โอ้
ก็เลยบอกว่า
ตกแล้วก็ยังแห้งใช่แล้วนี่
อัดน้ำให้ต้นชาดัดพญานาค
โอ
เพราะต้นชาดัดพญานาคมันต้องการน้ำเยอะๆ
้ <laughs> แสดงว่าลุงอยากประหยัดค่าน้ำใช่ไหมเนี่ย
แล้วมีอีกสิ่ง
<laughs> ค่าไฟ
เสือจะต้องฝากชีวิตไว้
โอ้
พญาเสือโคร่ง
นี่ไงพญาเสือโคร่ง มีหลายต้นเลยทีเดียว
ผมนึกว่าไม้ยืนมัน
เสือดูแลเสือตอนเนี้ย้
โอ
เสือดูแลพญาเสือโคร่ง
เขาเป็นเจ้าป่าอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
ลุงบอกว่า ถ้า
ถ้าพญาเสือโคร่งไม่รอดเสือก็ไม่รอด
มีชีวิตรอดเสือ
ถ้าพญาไม่รอดเสือก็ไม่รอด
ถ้าพญาเสือโคร่งไม่รอดเสือก็ไม่รอด
<laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ FC ฝาก TP Coffee TP Gogo ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เสือเป็นไงบ้างออกไปยัง
ออกแล้วสองใบ
ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
สองใบ